อยากจะดู ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนายทะเบียนเงินนะครับแหมคหบดีนะฮะขยันหารักษาเป็นนะครับใช้สิทธิ์ตรงนี้เพื่อเกิดสิริมงคลให้กับ คู่สมรสวันนี้ครับเขาบอกว่าเอาเงินมากองเอาทองมาเกยแล้วมันมีอะไรมั่งนะครับเปิดออกมาแล้วนะครับเนาะ นายพิธีนับเงินเรียงทองเงินสินสอดทองมั่นวันนี้นะครับเปิดออกมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นขันหมากมีหมากพลูรุยแยมนวลแล้วก็ ผ่านธูปแพรธูปเงินแล้วก็มาขอกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็หมากอันนี้เพื่อประสานแผลในใจของเรานะครับเนี่ยเราเรียกว่าขันหมากแล้วก็มีเงิน อยู่ตรงไหนเนาะ อ๋อเรียบร้อย ขอเรียนเชิญใน ตัวเรียงขันหมากเลยครับ ครับ ยังไงก็ลูกเราจะเข้าเรียงทองพอดีสินสอดเป็น พัดนะครับโบราณบอกว่าเป็นวีเป็นพัดนั่นแหละปัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับกวักเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามากวักเงินกวักทองเข้ามาเพื่อให้อัครมหาเศรษฐีคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวนายกและก็หญิงนะครับ เป็นทายาทของอัครเศรษฐีมีเงินมากองเรียงทองมาให้แล้วเป็นปฐมฤกษ์ในเช้าวันนี้ครับ แล้วก็จะมี กลีบดอกไม้ม่วง โปรยจากคุณพ่อคุณแม่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่โปรยแล้วท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของคุณพ่อเจ้าบ่าวคุณแม่เจ้าบ่าวนะครับที่ได้เข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับจะไม่ทำให้ตระกูลของเจ้าสาวนั้นต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงในวงตระกูล นะครับแล้วก็ชื่อเสียงของวงตระกูลของเจ้าบ่าวด้วยก็เลยนำพ่อแก่มานับเงินเรียงทองให้เป็นสินสอดทองมั่นให้กับ เจ้าสาววันนี้เพื่อชูเกียรติครอบครัวของเจ้าสาวว่าเราเป็นเจ้าบ่าวนั้นขอทำหน้าที่เป็นเจ้าบ่าวที่ดี โปรยครับ ถือเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่โปรยนะครับเพื่อชีวิตนี้งอกเงยเหมือนกลีบ ดอกกุหลาบนะครับกลีบกุหลาบนี่เป็นดอกไม้แห่งความรักและก็ดอกดาวเรืองชีวิตนี้ให้สดใสรุ่งเรืองเหมือนกลีบดอกดาวเรืองนี้แล้วก็ยังมีหาและก็รักษาเป็นนะครับ
จับแหวนโชว์ไว้เลยเจ้าสาว เจ้าสาวชี้ที่แหวนนะคะ
เจ้าสาวนั่งหลับตรงนิดนึงค่ะ
พี่ขยับตัวใกล้ๆกันเลย
ค่ะ เจ้าสาวชูมือหน่อย โอเคมองกล้องนะ1 2 3เรียบร้อยค่ะ เฉียงมือด้านซ้าย เฉียงมาโอเคเจ้าบ่าว
ส่วนที่นิ้ว
หันหน้ามองกล้องถ่ายรูปตรงกลางไว้ค่ะ เรียบร้อยค่ะเจ้าบ่าวเอามือด้านซ้ายเฉียงมาหากล้องค่ะโอเคเจ้าสาวสวมเลย ช้าๆนะมองกล้องทั้งคู่เลยค่ะจับค้างไว้ก่อนมองกล้องทั้งคู่นะ
เจ้าบ่าวจะไหว้เจ้าสาวหรือเปล่าไม่เนาะ แต่คุณแม่ศรีเรือนมีเจ้าบ่าวก็มีสิทธิ์นะครับ มันมีหนทางเดียวเท่านั้นเองที่จะเป็นอัครเศรษฐีได้คือขยันหาและก็รักษาเป็นอย่างสุรุ่ยสุร่าย วันนี้เป็นเพียงปฐมฤกษ์เท่านั้นเองที่ได้นำสิ่งหนึ่งและก็ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆแต่มากไปด้วยน้ำใจของฝ่ายเจ้าบ่าว ที่เข้าตามตรอกออกตามประตูนับเงินเรียงทองโปรยกลีบดอกไม้ร่วงเจริญก้าวหน้า จนลูกเป็นบ้านหลานเป็นเมืองถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ
เจ้าสาวมองกล้องรูปนึงนะคะค้างไว้ก่อนนะ ยิ้มสวยค่ะ คุณพ่อคุณแม่มองกล้องนะคะ
หน่วย เจ้าบ่าวหน่วยครับ เอาฟันขบมาขอสร้อยหน่อยได้ไหม เพื่อที่ลูกได้ทำหน้าที่ ให้กับพ่อ ที่ลูกสาวได้ทำหน้าที่ให้กับแม่ นะครับสิ่งส่วนตัวของเขาก็มีเยอะแต่ว่าสิ่งเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่นั้นเขาไม่ทิ้งเลยว่าคู่สมรสทางนี้แล้วท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
สวยค่ะ
คุณแม่เจ้าสาวอยู่ตรงไหนคุณพ่อเจ้าสาวอยู่ตรงไหน นะครับเดี๋ยวบอกว่าเป็นค่าน้ำนมที่แม่เลี้ยงดูจูงเจ้ามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่อยู่ในท้อง บอกกับแม่สิลูกว่า หนูได้ทำหน้าที่ของหนูแล้ว ขอให้แม่มีความสุขไม่ต้องห่วงหนู นะครับขอให้แม่ครอบครัวไปนิดนึงแต่แม่อย่าทิ้งหนูนะครับเนาะมีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง แม่ก็ต้องตักเตือนพ่อก็จะต้องตักเตือนเพื่อชีวิตของเขานั้น เป็นชีวิตเป็นคู่สมรสที่มีความแข็งแรงมั่นคง ก็เจ้าสาวบอกแม่สิลูก ขอบคุณครับนะคะ ขอบคุณหลวงพ่อ ความปิติของคุณพ่อเนาะ ความรัก ความห่วงใยที่ลูกอยากไปอยู่ครอบครัวขอบคุณแม่ ครับ เช็ดน้ำตาแม่สิลูกหวีเช็ดน้ำตาแม่สิเอามือเช็ดน้ำตาให้เล็กๆจะได้บันทึกภาพสวยๆเช็ดน้ำตาเลยลูก หัวแม่มือของเรานะ นั่นแหละเช็ดเลย ขอบคุณนะแม่เนาะ คราวนี้เจ้าบ่าวเป็นฝ่ายฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อตา กราบพ่อลงไป ลูกสะใภ้เข้ามาลูก อันนี้ยื่นให้พ่อก่อนแม่ พ่อรับก่อน ทั้งสองเลยครับ พอแล้วครับมาเลยลูกมาให้ผมกราบพ่อปู่แม่ย่าไปลูกสะใภ้ และก็กอดพ่อปู่แม่ย่าลูกสะใภ้ ลูกชายก็ขอบคุณ อาหน่วยกอดพ่อกอดพ่อกอดพ่อได้ถ่ายรูปไว้กอดพ่อหน่อยกอดพ่อลูกสะใภ้ไปฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อปู่ลูก อาหน่วยกอดแม่ เรือนหลังแม่คือเรือนตัดเรือนนอนของแม่ครับ จะออกจากเรือนหลังนี้แล้ว ไม่ทิ้งแม่ สัญญา เรียบร้อยที่แก้มของเจ้าสาวเพื่อเป็นรูปนี้เป็นสิริมงคลเพื่อมีลูกออกมาแล้วให้ดูว่าวันนี้เป็นวันหมดอายุของพ่อของแม่นะลูกนะจัดการในลูกคือที่ มือซ้ายเจ้าบ่าวโอบหลังไว้เลยนะครับมือซ้าย นั่นแหละครับ เจ้าสาวหันหน้าไปหาเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอย่าเอาหน้าออกหันหน้าเข้าไปตรงๆกันจมูกชนกันเหมือนฝรั่งนะครับ มันจะเป็นหัวใจหัวใจหนึ่งนะครับ สองดวงใจมารวมกันแล้วเป็นดวงใจเดียวนะครับรักนี้นิรันดรครับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณเฒ่าแก่ทั้งสองนะครับคุณแม่ทั้งสองนะครับแล้วก็ตอนนี้เรียนเชิญเจ้าบ่าว เข้าห้องประตูของ บาสีสู่ขวัญครับ